วิ่งแล้วคัดจมูกหรือมีน้ำมูกไหลนะครับ ภาวะจมูกอักเสบคือภาวะการติดเชื้อบุโพรงนะครับในจมูกสาเหตุเกิดได้ทั้งจากภาวะภูมิแพ้นะครับ และไม่ใช่ภูมิแพ้ อาการที่พบบ่อยคือน้ำมูกไหลและอาการอื่นๆที่อาจได้พบเช่นน้ำมูกไหลลงคอคัดจมูกจาม ตาแฉะหรือคัดจมูกคันตานะครับ แล้วรู้ได้อย่างไรนะครับ อาการน้ำมูกขณะออกกำลังกายหรือวิ่งนะเป็นภาวะจมูกอักเสบหรือภูมิแพ้นะครับ หรือการออกกำลังกายอย่างเช่นนะครับ เราสามารถแยกได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นภาวะจมูกอักเสบนะครับ จากการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่านักวิ่งออกกำลังกายจะวิ่งที่ไหนจะเป็นที่ยิมหรือ outdoor นะครับ อากาศร้อนอากาศเย็นก็ตามนะครับพอออกกำลังกายถึงจุดหนึ่งนะครับน้ำมูกก็มาตามนัดทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นภาวะจมูกอักเสบนะจากภูมิแพ้ อาการก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราออกกำลังกายในสถานที่ที่มีสิ่งที่เราแพ้นั่นเองนะครับ อาการน้ำมูกไหลนะครับจะไม่เกิดทุกครั้งที่ออกกำลังกายนะครับ เมื่อเราออกกำลังกายแล้วนะครับ ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับการหายใจเร็วขึ้นทำให้โพรงจมูกปรับความชื้นอากาศนะครับ ไม่เท่าภาวะปกตินะครับอาจเป็นภาวะกระตุ้นนะครับ โดยจะกระตุ้นไปประสาทที่โพรงจมูกนะครับ ส่งไปสมอง จากนั้นนะครับจะมีการเพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดนะครับมาที่อยู่โพรงจมูกนะครับ จากนั้นนะจะทำให้การขังนะครับของเลือดในบริเวณดังกล่าวนะครับทำให้เกิดน้ำมูกไหล หรือทำให้ง่ายต่อการเกิดแพ้สิ่งต่างๆ และส่งผลนะทำให้มีอาการน้ำมูกไหลคันจมูกคันตานะครับ การรักษานะครับเหมือนการรักษาจมูกอักเสบทั่วไปนะครับยาแก้แพ้ในท้องตลาดส่วนใหญ่จะทำให้ง่วงนักวิ่งที่มีอาการจมูกอักเสบอยู่แล้วนะครับ จากการออกกำลังกายมากๆนะครับควรทดสอบยาแก้แพ้ที่หลากหลายชนิดนะครับ เพื่อดูว่านะครับยาแก้แพ้ส่งผลกระทบต่อการออกกำลังกายหรือไม่นะครับยาแก้แพ้รุ่นใหม่ๆนะครับจะมีการทางสมองคือการง่วงมึนศีรษะน้อยกว่ายาแก้แพ้รุ่นเก่าๆซึ่งอาจจะช่วยลดอาการไม่กระทบต่อประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้นะครับ